โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโรงงาน Hoymiles เรียบร้อยแล้วนะครับ
Thank you, Thailand clients likes our product.
งาน SNEC นะครับ งานโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียโหเว่ยมา มาเต็มแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์ยันไปถึง อี วี Charger นะครับ ปีหน้ามาแน่ ๆ ครับ แบตเตอรี่น่าจะราคาถูกลงแบบมีนัยสำคัญ สิบห้า ฮอ ไม่รู้จะเดินหมดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าจะมีอะไรใหม่ ๆ มาบ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินนะครับ วันนี้ Comsys Solar จะพาออกนอกสถานที่ไม่ใช่ในประเทศนะครับ เราจะพาไปที่ประเทศจีน จะไปที่หางโจวครับ แหล่งกำเนิดและแหล่งผลิตไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ สอง ของโลกนะครับ ยี่ห้อ Hoymiles ที่เราเป็นตัวแทนหลักอยู่ และเราได้รับเกียรติจาก Hoymiles ครับ ให้ไป Partner Conference ที่จะมีแค่ ห้าสิบ partner ทั่วโลกนะครับ ซึ่ง Comsys Solar เราเป็นหนึ่งเดียวของไทยนะครับ ที่ได้ไปงาน conference นี้ เขาจะเปิดเผยโรงงาน แล้วก็ไปประชุมกันว่าจะมีอะไรดีๆ มานำเสนอ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถบัสนะครับ ซึ่งกำลังจะไปโรงงาน Hoymiles เป็นโรงงานที่ผลิตไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ สอง ของโลกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโรงงาน Hoymiles เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดตามมาตรฐานโรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะให้เราถ่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือเราได้รับเชิญมางาน Global Conference นะครับ Global Distributor Conference เพราะว่าเราเป็นเราเป็นยอดขายอันดับหนึ่งขาย Residential มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เราก็อยากจะให้ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆได้เห็นว่าไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับสองของโลกเนี่ยเขาผลิตกันยังไง โรงงานใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของ warehouse นะครับ ของ Hoymiles เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกกำลังการผลิตเขาเยอะขึ้น ความต้องการทั่วโลกเยอะขึ้น มันได้ economy of scale ทำให้เขาอัปเกรดโรงงาน อัปเกรดการเรื่อง คิว ซี มากขึ้น ดูสิครับ ของเยอะขนาดนี้ อย่างปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีช่วงความต้องการมากขึ้น แล้วก็ของขาดตลาด แต่กลายเป็นตอนนี้โอ้เห็นเลยครับ warehouse ของเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของขาดตลาดอีกแล้วครับ
Hi, this is Jen. Uh, this is uh, Hoymiles warehouse, and uh, thank you, Thailand clients likes our product.
ตอนนี้อยู่ที่งาน SNEC นะครับ SNEC เป็นงานใหญ่มาก อยากให้ดู มีทั้งหมดนะครับ สิบห้า ฮอ หนึ่งฮอเนี่ยอารมณ์ Challenger สักหนึ่งอัน เพราะฉะนั้น สาม วันเนี่ย ไม่รู้จะเดินหมดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้าง สำหรับลูกค้า Comsys Solar นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน SNEC นะครับ งานโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่ขนาดที่ว่าประมาณสัก สิบ เท่าของ Impact มากันหมดต้นน้ำปลายน้ำทุกอย่างที่เกี่ยวกับโซล่ามากันหมดครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วง ถ้าคุณเป็นลูกค้าของ Comsys Solar เชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมมาดูจริง ผมมาเก็บเกี่ยวเทคโนโลยีล่าสุดให้ ถ้าไหนดีอันไหนเด็ด ผมตามไปดูถึงโรงงาน ผมเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าทุกคนแน่นอนครับ จะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็เราต้องเริ่มคุยเพื่อจะหาอะไรดีๆไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ อีกเจ้าใหญ่ที่ไม่มาไม่ได้เลยครับ ก็คือหัวเว่ยครับหัวเว่ยมามาเต็มเขาก็พยายามสร้าง ecosystem ของเขาตั้งแต่ แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์ยันไปถึงที่เป็น อี วี Charger นะครับ แล้วก็รวมไปถึงอินเวอร์เตอร์ของโรงงานหัวเว่ยก็มาค่อนข้างครบเหมือนกันครับ จากการเดินงานนี้จะเห็นว่าแบตเตอรี่มีเพิ่มขึ้นเยอะ มากๆนะครับ ชัวร์แล้วครับว่าเทรนด์ปีหน้าแบตเตอรี่มาแน่นี้สำหรับโรงงาน ปีหน้ามาแน่ๆครับ แบตเตอรี่น่าจะราคาถูกลงแบบมีนัยสำคัญเนี่ยครับคือสำหรับโรงงาน มาแน่ๆครับ ถ้าถ้ามันมาขนาดนี้แล้ว ต้องบอกก่อนว่างาน SNEC นะครับ คืออาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดครับ แต่เป็นเทคโนโลยีที่เอามาใช้จริงเยอะที่สุด เขามีตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่แบบ cell material หรือวัสดุอุปกรณ์ เครื่องทำโซล่าไปถึงโซล่าฟาร์มโซล่าโรงงานแบตเตอรี่มาครบครับ คือเรียกได้ว่าผู้ผลิตโซล่าท่านไหนเนี่ยคือถ้าไม่ได้มางานนี้ถือว่าแปลกครับ ซึ่งงาน SNEC เนี่ยเป็นงานที่ผลิตจริงใช้งานจริง ซึ่งเป็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมในปีต่อไปแน่ๆ ก็ยังไงก็ฝาก Channel Comsys Solar ไว้ด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe